ส่วนที่ที่ไฟไหม้อ่ะ มันเป็นสมบัติของพ่อหลอดทั้งนั้นเลย คือมันประเมินไม่ได้ในความรู้สึกของเขาค่ะ ที่ใจมันสลายค่ะ มันบอบช้ำมาก มันเป็นอย่างจังบ่ใหม่ แต่อย่างอื่นไหม้หมด เก้าอี้พ่อหลอดนี่บ่ใหม่ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่บ่ใหม่ อย่างอื่นใหม่เบิด บ้านเลขที่ห้าห้าห้านี่บ่ใหม่ พ่ออย่าเฝ้านี้ไปไซเด้อเฮา ครับครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อพ่อเด้อ มาขอบคุณค่ะ มาขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุพลังเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เก้าอี้มือว่านนี่แจกเขาหาเพิ่นทำบุญหาเพิ่น
อืม
ค่ะเก้าอี้นี่ที่เอาไปว่างรูปเอาไปว่างอ่าน
เบิ่งรูปพ่อหลอดบ่ค่ะ
แม่งว่างรูปพ่อหลอดแล้วก็จัดงานให้เพิ่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบรอบหนึ่งปีของพ่อใหญ่หลอดเมื่อวันวันที่ยี่สิบค่ะ
เก้าอี้มันบ่ใหม่วะ
มันเป็นอย่างจังบ่ใหม่กะกะ
อันอื่นใหม่หมด
ถ้าถ้าจะบอกว่าไม่มีรอยเลยมันไม่ใช่ แต่อย่างอื่นไหม้หมดรถก็ไหม้
อืม
ค่ะรถก็ไหม้เครื่องเอียงต่างๆ ระบบเสียงเครื่องเสียงชุดใหม่เบิดค่ะ
ใหม่หมด
อืม
แต่เก้าอี้พ่อหลอดบ่ใหม่
เก้าอี้พ่อหลอดนี่บ่ใหม่เมื่อวานนี่แจกเขาหาเพิ่นทำบุญหาเพิ่นเก้าอี้ตัวนี้บ่ใหม่ค่ะ
แปลกใจวะ
แปลกใจบ่
อืม
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่บ่ใหม่อย่างอื่นใหม่เบิด บ้านเลขที่ห้าห้าห้านี่บ่ใหม่
บ้านเลขที่มันตั้ง
นี่ค่ะ ป้ายบ้านเลขที่นี่ค่ะมาตั้งเก้าอี้นี่ก็ได้นี่
ตั้งเก้าอี้ก็ได้ค่ะ
อืม
เออ เนี่ยเอามาเบิ่งเอามาตั้งเทิงนี่มา
เอาไว้จังซี่ก็ได้
นี่ค่ะอย่างอื่นใหม่เบิดค่ะ
บ้านเลขที่บ่ใหม่
บ้านเลขที่บ่ใหม่
โอ้
แล้วเราบ้านเลขที่ตั้งอยู่ไสนี่แม่ยุง
อันนี้อยู่อยู่อันอยู่ใน
อยู่ในโกดัง
หม่องสตูใหม่นี่แหละค่ะหม่อง
อยู่ในสตู
อืม
ไฟใหม่ นี่ตั้งอยู่หม่องไฟใหม่
ค่ะ
อืมอืม
อันอื่นใหม่หมดแต่ว่าอันนี้บ่ใหม่สองอันนี้บ่ใหม่
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าปกติป้ายเลขที่นี่เพิ่นสิได้ขึ้นไปเทิงอันข้านเสียงอีสานที่เวลาเฮาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคอันนี้เขาได้มาจากไสคำว่าตอง
ตองหาได้มาก่อนบ้านหนองใสสิมีตองหา
อืม
พ่อหลอดแล้วว่าพ่อสิไปขอเลขหาไว้ก่อนพ่ออยากได้ตองหา
เป็นหยังเพิ่นนึงมักเลขตองหาครับ
อันเลขตองหาเพิ่นว่าเป็นเลขมงคลของเพิ่น
อื
ค่ะ
มที่ไปที่มาคือพ่อหลอดเอาเลขที่ตองหา
เป็น แม่นเอาเลขที่ตองหาตั้งแต่บ้านหมู่บ้านนี้บ่ทันได้มีฮอดหาหาหาค่ะเพิ่นบอกว่าพ่อสิขอไว้ล่วงหน้าเพราะว่าเลขห้านี่เป็นเลขมงคลสำหรับ
อืม
พ่อ
อืม
สำหรับแม่ค่ะเพิ่นมีความเชื่อ แม่ก็อยากบอกเพิ่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีหลายๆอย่างที่เฮาฝ่าวิกฤตวิบาก ซึ่งก่อนเพิ่นสิจากไป เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นห่วงยายนกแฮงห่วงผู้หญิงคนนี้มาก แต่ผมก็ก็คงไม่ไหวเพราะเหนื่อยมากค่ะ ช่วงเพิ่นลา แล้วก็อยากบอกเพิ่นว่า แม่ยังสู้ไหวค่ะแม่นกยังสู้ไหวหมอลำเสียงอีสานจะต้องจับมือกันกับลูกๆกับแฟนเพลงกับ เอฟ ซี กอดกันและก้าวเดินฝ่าวิกฤตไปให้ได้ไฟไหม้โรงชุด แม่ก็ก็คิดว่าแค่จะไหม้ขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังตกใจหรือยังไง
ยังบ่ตกใจ ยังบ่ตกใจและทางนี้ก็ถ่ายคลิปให้ดูค่ะ คือมันเอาไม่อยู่แล้วมันลุกท่วมไปเบิดเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็ห่วงวงก็ห่วง เพราะว่ามื้อนี้วงของเฮาแสดงอยู่หมอชิตสองแม่ไปถึงเลยสีดาไปแล้วค่ะ
อืม
แต่ในในส่วนที่ลูกๆที่เพิ่นไปตั้งเวทีไว้ท่าอยู่หมอชิต แต่เฮาเองก็ห่วงลูกๆอยู่ทางนี้ คือหากอยากบอกว่าอยากกอดลูกที่อยู่บ้านหลายกว่าอยากกอดปลอบโยนลูกๆค่ะ
อืม
กำลังใจหลายกำลังใจหลายจากแฟนเพลงจาก เอฟ ซี
ลูกลุงขวัญเสียบ่คะแม่
ขวัญเสียค่ะขวัญเสียอยู่ค่ะ แต่แม่ก็บอกว่าแม่แม่ยังไหว แม่ยังไหวค่ะยังสู้ได้ค่ะ ส่วนที่ที่ไฟไหม้อ่ะ มันเป็นสมบัติของพ่อหลอดทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เครื่องเสียงของท่านกับชุดในตำนานค่ะ
อืม
<coughs> ถามว่าความรู้สึกอะคือมันประเมินไม่ได้ในความรู้สึกของเขาค่ะ ที่ใจมันสลายค่ะ มันบอบช้ำมาก สู้ต่อไปค่ะ เพราะว่าแฟนเพลง เอฟ ซี ก็อยู่ข้างเฮาเป็นกำลังใจเฮาก็หลายค่ะ กับอยากบอกแฟนเพลงทุกคนว่าอยากบอกเจ้าภาพพร้อมว่าแม่นกน้อยยังไหวยังสู้ไหวค่ะ ค่ะยังสู้ไหวค่ะ
บ่ต้องห่วงเนาะค่ะ
ค่ะบ่ต้องห่วงค่ะ สร้างใหม่แน่นอนค่ะ ลงทุนใหม่แน่นอนค่ะ มื้อมื้อวานเนี่ย วันที่ยี่สิบแจกข้าวหาพ่อใหญ่หลอด
อ๋อ
ครบรอบปีหนึ่งพอดีค่ะ
อ๋อๆ ๆ ๆ
แม่ก็ก็คิดต่อยอดว่า เออเอาของเราของเพิ่นส่วนที่ใหม่ไปเสียหายไปเฮาก็ต้องสร้างเอาใหม่ค่ะสร้างเอาใหม่หมอลำเสียงอีสาน ชื่อเสียงอีสานแบรนด์เสียงอีสานที่ยังอยู่ นั่นก็คือคือสูงสุดแล้วก็ทรงคุณค่าแล้วสำหรับแม่นกน้อยกับลูกหลานบ้านตองหาค่ะ
พวกหนูสิอยู่เคียงข้างแม่ตลอดเด้อ
ทุกคนจะทิ้งแม่ไหม
ไม่ทิ้งค่ะ
จะอยู่กับแม่นกตลอด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ